จากเดิมที่ตั้งใจจะทำวุ้นฝอยทองในพิมพ์ขนาดห้าเซนหรือว่าพิมพ์โหลก็เปลี่ยนใจไปเลยค่ะเปลี่ยนมาเป็นนี่ค่ะพิมพ์เกลียวแปดช่องนะทุกคนเตรียมถ้วยสำหรับใส่น้ำวุ้นใสไว้ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็นี่ค่ะที่ขาดซะไม่ได้ก็คือฝอยทองเพื่อนจ๋าก็แยกๆเส้นกระจายกระจายไว้นิดนึงนะคะอย่าใช้งานก็ทั้งที่เขาจับกันเป็นก้อนล่ะเตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อสะดวกเวลาทำงานนะคะจะได้รวดเร็วนะขั้นตอนสำคัญตรงนี้คือเพื่อนจ๋าต้องตักน้ำวุ้นใสของเราใส่ถ้วยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะวันนี้ก็แกะมือคู่ใหม่ของพิมพ์เลยนะคะกุบกิบกุบกิบเขาจะทำหน้าที่แทนมือพิมพ์ค่ะเพื่อนจ๋าอย่าลืมที่จะโคเลโคเลน้ำวุ้นใสของเราเรื่อยๆนะคะเพื่อให้อุณหภูมิของเขาลดลงค่ะให้เขาเย็นตัวลงนะจ๊ะเพราะเราจะไม่ใช้ในขณะที่เขากำลังร้อนจัดจ้ะขั้นตอนที่หนึ่งพิมพ์จะใช้ช้อนตวงขนาดหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะค่ะมาตักน้ำวุ้นกะทิของเราเทลงไปในพิมพ์แบบนี้ค่ะง่ายๆสบายๆเลยนะจ๊ะช้อนขนาดนี้นี่เป็นช้อนแบบว่าเหมือนยาสามัญประจำบ้านทุกคนจ๋าพิมพ์ใช้แทบทุกงานเลยนะคะนอกจากจะใช้ตวงผงวุ้นแล้วก็ยังสารพัดประโยชน์อีกละจ้ะในระหว่างที่พิมพ์รอวุ้นกะทิเซ็ตตัวนะทุกคนพิมพ์ก็จะทำการโคเลโคเลวุ้นใสไปด้วยแล้วมาดูฝอยทองแบบใกล้ๆชัดๆกันนะคะเส้นเขาจะเล็กๆใสๆนะทุกคนแล้วก็เป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยแบบนี้ทำชิ้นงานออกมาก็จะสวยแต่ถ้าเพื่อนจ๋าใช้น้ำวุ้นที่มีความร้อนสีของฝอยทองเขาก็จะซีดลงทันทีนะคะเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใช้น้ำวุ้นที่ร้อนระอุแบบว่าควันขึ้นหรุยๆไม่เอานะเพื่อนจ๋าอย่าเอามาใช้นะจ๊ะนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พิมพ์ตักวุ้นใสออกมารอแบบนี้จ้ะตอนนี้เราก็รอเวลานะจ๊ะรอวุ้นกะทิเซ็ตตัวสักเล็กน้อยรออุณหภูมิวุ้นใสลดลงอีกสักหน่อยและเดี๋ยวเราจะจัดเรียงเส้นฝอยทองของเราลงไปในพิมพ์วุ้นค่ะพิมพ์ใช้ช้อนขนาดเดิมเลยนะคะตักน้ำวุ้นใสเทลงไปค่ะเททับวุ้นกะทิของเรานะคะทำแบบนี้จะทำให้วุ้นเขาเชื่อมติดกันได้ง่ายขึ้นค่ะคืออุณหภูมิของน้ำวุ้นใสที่พิมพ์บอกเพื่อนจ๋าว่าให้เขาลดลงนี่ก็ไม่ใช่ว่ารอจนเย็นจนแข็งนะเพื่อนจ๋าไม่งั้นนะเดี๋ยวเขาจะไม่ติดกันกับวุ้นกะทิในชั้นแรกนะจ๊ะเพียงแต่ว่าพิมพ์เน้นว่าอย่าใช้งานในขณะที่เขาร้อนจัดนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็เท่ากับเราเอาฝอยทองมาต้มอีกรอบนั่นแหละจ้ะเพื่อนจ๋าสีเขาก็จะซีดลงนะคะเราทำแบบนี้เดี๋ยวสีของวุ้นฝอยทองเราจะสวยเหลืองอร่ามเลยละค่ะเพื่อนจ๋าอาจจะตักฝอยทองมาวางซ้ายวางขวาหรือวางโบ๊ะบะลงไปตรงกลางแบบนี้เลยก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยๆนะคะเพราะว่าพิมพ์เขาก็มีแกนกลางอยู่แล้วไงทุกคนสะดวกสะดวกนะเวลาเทน้ำวุ้นใสลงไปเพื่อนจ๋าก็เหลือตรงบริเวณขอบไว้หน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำวุ้นกะทิตัดลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะสีขาวของวุ้นกะทิก็จะตัดกันกับสีเหลืองของชั้นวุ้นฝอยทองทีนี้ก็จะทำให้สีเหลืองของวุ้นฝอยทองเป็นสีเหลืองอร่ามโดดเด่นขึ้นมาสวยงามเลยละค่ะไว้เดี๋ยวเรามาดูตอนแกะไปพร้อมๆกันนะคะก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะทุกคนหลังจากที่เรารอจนวุ้นเขาเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันจ้ะและพิมพ์ก็จะมาแนะนำกล่องที่ใส่เขาได้แบบพอเหมาะพอดีแบบพอดีเป๊ะแล้วก็สวยงามด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนจ๋าสำหรับการติดตามรับชมคลิปของพิมพ์คลิปหน้าไปแกะกันค่ะ